มันมีหลายพระสูตร ที่พระองค์เปรียบเทียบ ยังมีพระสูตรหนึ่งที่กล่าวถึงเด็กที่มาฟังธรรม แล้วพระพุทธเจ้าถามว่าเธอมาจากไหน เด็กก็ตอบว่า ไม่รู้ คนที่อยู่ที่นั่นก็เริ่ม ไม่พอใจแล้วว่า ตอบ เหมือนกับ ไม่เคารพศรัทธาพระพุทธเจ้า พอพระพุทธเจ้าถามต่อว่าแล้วจะไปไหนก็บอกไม่รู้ เพราะว่า ก็ทุกคนก็ต้องมาจากบ้านแล้วมาบอกไม่รู้แล้วจะไปไหนก็ต้องกลับไปบ้านแล้วมาบอกไม่รู้ พวกที่สาวกของพระพุทธเจ้าที่เป็นฆราวาสก็จะจับให้ออกไปจากที่ประชุม หาว่าก้าวล่วงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ต้องห้าม เพราะความเป็นจริงแล้ว ในวัฏสงสารเราไม่รู้แล้วนะว่าใครอายุมากกว่าใครโยม เราไม่รู้จริงๆเราไปคิดเอาเองว่าเราอายุมากกว่าคนนั้นหรือว่าคนนั้นมากกว่าคนมากกว่าเรา เพราะเราไม่รู้ว่าเราเกิดมาในวัฏสงสาร ยาวนานแค่ไหน ตัวตนความรู้สึกว่าเป็นเราจริงๆมันมีอายุยืนยาวมานานแต่นานแล้ว ร่างกายที่เราอาศัยอยู่ในชาตินี้มันเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบ เหมือนเครื่องประดับ ชิ้นหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เราใช้เครื่องประดับชิ้นนี้อยู่ เหมือนบ้านเช่าที่เรามาพักอาศัยอยู่ ชั่วคราว ของใช้ของกิน ก็เป็นการขอหยิบขอยืมจากธรรมชาติบ้านเช่าก็ธรรมชาติสร้าง แล้วเรามาขอเช่า เมื่อครบวาระ ห้าสิบปีหกสิบปีแปดสิบปีเก้าสิบปี เราก็ไป เราก็ไปเช่าบ้านอื่นต่อ ไอ้ความเป็นตัวกูของกูต่างหาก ที่มันไปที่มันเป็นเรา ที่มันมีอายุที่เราไม่รู้ ฉะนั้น บางที คนที่เป็นเด็กเขาอาจจะอายุเยอะกว่าเราก็ได้ เป็นเด็กก็จริง แต่ในวัฏสงสารเขาเป็นผู้ใหญ่ หรือบางคนอายุเยอะมากแหละเขาอาจจะเด็ก กว่าเราก็ได้ เขาอาจจะเป็นเด็กในวัฏสงสาร ผู้ใหญ่บางคนถึงทำตัว ไม่เป็นผู้ใหญ่ เขาเรียกว่าเด็กในวัฏสงสาร เพราะเขายังเป็นเด็กอยู่ เขาเป็นเด็กในวัฏสงสาร ก็เหมือนอย่างที่พระเจ้าตรัสไว้ มันก็เล่นของของเด็กเล่น ของเด็กเล่นของเด็กในวัฏสงสารมันก็แตกต่างจากของเด็กเล่นในโลกมนุษย์ เด็กในโลกมนุษย์มันก็เล่นไปอีกอย่างนึง แต่นิสัยนั่นแหละ มันเป็นตัวอย่างที่ธรรมชาติแสดงให้เห็นว่า เด็กในวัฏสงสาร มันก็จะมีอะไรคล้ายๆเด็กเนี่ย เขาก็จะมีของเล่น มาปฏิบัติธรรมของเล่นเขาอาจจะเป็นสมาธิอาจจะเป็นฌานเป็นญาณ อาจจะเป็นธรรมะมาถกเถียงกัน ก็เหมือนเด็กได้ความรู้รอบตัวมาก็มาคุยกันเอามาแข่งกัน ไม่ต่างกัน เด็ก ทำการบ้านเขาก็อยากได้ดาว มีความอยากได้ ซึ่งเป็นของที่ดูแล้วถ้าโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วมันเห็นเลยว่าไม่มีค่าอะไรเลย แต่เด็กในวัฏสงสารแม้กระทั่งเขาแก่เฒ่าเขาก็ยังอยากได้ดาว ลักษณะมันอยากได้ดาว แต่ดาวของเขามันก็แตกต่างจากเด็กที่เป็นเด็กจริงๆเด็กในวัฏสงสารอยากได้เกียรติอยากได้คนนับถืออยากได้ความชม เด็กอยากให้ครูชมผู้ใหญ่ก็อยากให้ ชาวบ้านชาวช่อง ลูกเต้าเหล่าหลาน ชม บ้ายอบ้ายศกันไปตามเรื่องตามวาระนี่คือลักษณะของเด็กในวัฏสงสาร เขาก็เป็นเด็กตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็ก แต่ก็เป็นเด็กอีกแบบหนึ่งโตขึ้นก็ยังเป็นเด็กแต่ก็เป็นเด็กอีกแบบหนึ่ง ผู้ใหญ่ บางคนเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่เด็กโตขึ้นก็เป็นผู้ใหญ่อีกแบบหนึ่ง มีเหตุมีผล เป็นผู้ใหญ่ที่พร้อมที่จะ น้อมนำธรรมะของพระพุทธเจ้ามาปฏิบัติได้ ต้องเป็นผู้ใหญ่ในวัฏสงสารเท่านั้น ต้องเกิดมาแล้วเป็นแสนชาติ อย่างเด็กในวัฏสงสาร เขาเกิดมาแค่หมื่นชาติแสนชาติเนี่ย ยังอีกยาวไกลกว่าเขาจะ ถึงเวลาที่จะไหลเข้ามาหาธรรมะหาการ จางคลาย อย่างถ้าฟังที่พุทธพจน์ที่เอามาให้ฟังที่พระเจ้าตรัส กับพระราธา ต้องมีสัมมาทัศนะก่อน สัมมาทัศนะทำให้เกิด เบื่อหน่าย นะ นิพพิทา ถ้าฟัง คราวหลังก็ลองฟังอีก ที่พระพุทธเจ้าตรัสกับพระราธะ สัมมาทัศนะทำให้เกิดความเบื่อหน่าย พอเบื่อหน่ายแล้วก็จางคลาย จางคลายแล้วก็จะหลุดพ้น หลุดพ้นถึงจะได้นิพพาน ขั้นตอนมันมีคือทำ สัมมาทัศนะให้เกิดสัมมาทัศนะนี่เป็นผล ไม่ใช่สิ่งที่จะมาสร้าง สิ่งที่จะมาสร้างได้ก็คือสัมมาสติกับสัมมาสมาธิ แล้วก็เกิดเป็นสัมมาญาณะสัมมาญาณะจึงจะไปเปลี่ยนแปลงทัศนคติทัศนวิสัยของคนคนนั้นให้เป็นสัมมาทัศนะ แล้วจึงจะเกิดความเบื่อหน่าย คือพูดง่ายๆเห็นอะไรไร้สาระหมดเราถึงจะเบื่อหน่าย เห็นเองเห็นจริงเห็นจังอยู่ภายใน ไม่ใช่มีอะไรมาป้อนค่อยๆเห็นไปจนกระทั่งเต็มรอบก็เกิดความเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่าย ความรู้สึกว่ามีตัวกูของกูมันถึงจางคลาย จางคลายจนหมดถึงจะหลุดพ้นหลุดพ้นจากความมีตัวกูของกู พอหลุดพ้นจากความมีตัวกูของกูอย่างไม่เหลือซากเลยไม่มีเศษเหลือเลยก็นิพพาน ก็รอปรินิพพานเท่านั้นเอง เลี้ยงดูขันธ์ไปตามหน้าที่ ของธรรมชาติ เห็นไหมสัมมาทัศนะ จะมีคนพูดกันน้อยแต่สัมมาทัศนะไม่ใช่สิ่งที่จะมาสร้างแบบสัมมาทิฏฐิสัมมาสติ เป็นสิ่งที่เป็นผลจากมีสัมมาสติแล้ว แล้วก็สัมมาสติที่ถูกตรงมีอุบายแยบคายที่ถูกตรงมันถึงจะไปเปลี่ยนแปลงทัศนคติของคนคนนั้น แล้วก็ไหล ปฏิบัติไปเรื่อยๆก็ไหลไปเปลี่ยนแปลง อวิชชาให้ ให้ค่อยๆจาง ให้ค่อยๆกระเทาะอวิชชา เป็นการค่อยๆกระเทาะอวิชชา ให้หลุดล่อนออกจาก ธรรมชาติที่มันปิด อวิชชามันปกปิดธรรมชาติเดิมแท้อยู่ให้ไม่เห็นความจริง พอเห็นความจริงก็อวิชชามันก็ หายไป คือมันมีความรู้ว่าที่เคยรู้สึกเคยคิดเคยจำมามันเป็นสิ่งที่ผิด มันก็ค่อยๆหายไปไม่ไหล ไม่ไหลอวิชชาสวะออกมา อาสวะมีอยู่ข้อหนึ่งที่เขาเรียกว่าอวิชชาสวะ เนี่ยทำให้มีตัวกูของกู ทำให้คิดว่ามีทำให้มีภพ และตัวนี้เมื่อหายไปมันก็เกิดความเบื่อหน่ายจางคลาย ฉะนั้นถ้าหากว่าเราจะไป สร้างสัมมาทัศนะตรงๆเนี่ยก็เหมือนกับว่าเราจะไปทำให้ปล่อยวางมันไม่ใช่ ต้องหาวิธี ผลนี่ไม่ใช่วิธี คืออยู่ๆเราจะไปให้เบื่อหน่ายเนี่ยถ้านั่งสมาธิยังไงมันก็ไม่เบื่อหน่ายไม่เบื่อหน่ายโลกไม่เบื่อหน่ายชีวิตไม่เบื่อหน่ายทรัพย์สินไม่เบื่อหน่าย การเวียนว่ายตายเกิด
ต้องต้องเห็นความจริง
ใช่ทุกอย่างนี้ ด้วยสมาธิหรือด้วยการคาดคะเนไม่ได้เลย คาดคะเนมันก็แค่เกิดความรู้ มันก็จะเบื่อหน่ายก็เล็กๆน้อยๆ ของเบื่อหน่ายจริงๆเบื่อหน่ายการเกิดเงี้ย เบื่อหน่ายความมีตัวกูของกู มันไม่สามารถ สร้างได้จากการคาดคะเนการอ่านตำรับตำรา การท่องการจำ การสวดมนต์ไหว้พระ พวกนี้ ไม่สามารถทำให้เกิดความเบื่อหน่ายได้ เมื่อไม่เบื่อหน่ายก็ไม่จางคลาย มันก็ต้องมานึกถึงอุบายของพระเจ้าอีก เราจะเบื่อหน่ายอะไรเนี่ยเราก็ต้องเลิกให้สาระ มัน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 ปฏิเสธไม่ได้นะ เรายังทำไม่ได้แต่เราก็พอรู้แล้วว่ามันเป็นความจริง เนี่ยเรามีสัมมาทิฏฐิแหละ ระดับสาสวะ ส่วนจะทำหรือไม่ทำก็ไปอีกเรื่องหนึ่งถ้าทำแล้วมันก็จะกลายเป็นสัมมาทิฏฐิอนาสวะได้ สติที่ทำได้สำเร็จ ก็คือสติ อนาสวะ เป็นสติสัมโพชฌงค์หรือสติปัฏฐานสี่ คู่กันไปแหละ พอเราจะไปจับอะไรเราอยากจะให้เราเบื่อหน่ายอะไรนั่นคือสิ่งนั้นเป็นฐาน แล้วใช้อุบายอะไร จะอุบายอดีตอุบายมันเพราะมันเป็นระบบธรรมชาติมันเป็นปฏิกิริยามันเป็นธาตุ อย่างพระเจ้าก็จัดไว้ว่า จบการเล่นในถูกวิธีก็คือเราเลิกเป็นเด็กสักที เลิกเล่นของเล่นสักทีนึง นะ ฟังได้ยินไหมที่ ให้จบการเล่นให้ถูกวิธี ทำให้มันกระจายกระจาย คือทำให้มันเบื่อหน่ายจางคลายและก็กระจายกระจายพัง ทลายออกไปไอ้ของที่เราเคยเล่นเคยหลงเคยติด เป็นผู้ใหญ่สักที มาปฏิบัติธรรมบางทีก็ยังเป็นเด็กอยู่ ยังไปติดไปเอาธรรมะมาเป็นของเด็กเล่นโดยไม่รู้ตัว ไปชอบไปชื่นชมไปนิยม ไปชอบคิดชอบเขียน ชอบอ่านชอบท่อง ชอบ พินิจพิจารณาแตกลูกแตกหลานเยอะแยะ ลงรายละเอียดยิ่งลึกยิ่งคิดว่าเก่ง
ค่ะ
ก็เหมือนเด็ก เด็กก็ชอบอ่านหนังสือเด็กบางคนเนี่ย ใช่ไหม เจออะไรมันอ่านหมดตัวอาตมาเองเมื่อก่อนถุงกล้วยแขกก็อ่านฉีกกินกล้วยแขกหมดเนี่ยเมื่อก่อนใช้ถุงกระดาษจะอ่านมันหมดทุกอย่าง ตอนเด็กๆนะ อ่านหนังสือเป็นแต่ตอนก่อนเข้าเรียน ถุงอะไร ในหนังสือพิมพ์อะไรต่ออะไรต่างๆ จะอ่าน อ่านทุกอย่างที่ขวางหน้า นั่งรถนั่งเรือก็อ่าน ไปเช่าเขาอ่านไงเช่าหนังสือกำลังภายในที่แถวแถว บางลำพูจะมีซอยโรงหนังบุษยพันธ์ จะมีร้านให้เช่าหนังสือกำลังภายใน เล่มละห้าสิบตังค์ สมัยก่อนนู้นตอนเด็กๆช่วยแม่ขายของเสร็จพอหมดธุระอะไรก็นั่นไปยันสองทุ่มสามทุ่ม เขาให้อ่านที่นั่นเช่าต้องอ่านที่ร้านเขาเช่ามาที่บ้านไม่ได้ เอากรรมวิธีแบบนั้นมาปฏิบัติมันก็เหมือนเป็นเด็กในวัฏสงสารนั่นเอง ต้องจบการเล่นพระพุทธเจ้าตรัสไว้นะ จบการเล่นให้ถูกวิธีด้วย เนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดเราไปให้สาระกับเรื่องอะไรแม้กระทั่งสิ่งที่ดีมันก็มีพิษมีภัย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่ามันไม่มีสาระไม่มีแก่นสาร พระอานนท์ก็พูดบ่อย พระสารีบุตรก็พูดบ่อย ตาลปุตตะยังพูดถึง พระราธะอะไรพวกนี้มันจะมีพูดทั้งนั้นเนี่ย เพียงแต่ว่า นักปฏิบัติธรรมปัจจุบันทั้งครูบาอาจารย์ทั้งลูกศิษย์ลูกหา มีความเสียดายในธรรมะเสียดายในการปฏิบัติ เสียดายในสิ่งที่อุตส่าห์ฝึกฝนทำมา ยอมรับไม่ได้ที่จะเลิกให้สาระกับสิ่งที่ตัวเองยึดถืออยู่
ท่านใช้คำว่าอิทธิฤทธิ์ความว่าง
ใช่
เป็นอิทธิฤทธิ์หนึ่ง ความวิชา
เนี่ยความว่างมีอิทธิฤทธิ์ขนาดนี้ และมันก็มีอิทธิฤทธิ์ที่จะดับนะความว่าง เพราะจะเราดับดับเนี่ยคือเบื่อหน่ายจางคลายถ้านั้นในพระสูตรก็ยังมี สิ่งที่เรียกว่าความดับความดับที่พระสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัส ธาตุเนี่ย มันจะมีความสามารถ ดับคือจางคลายได้เอง เมื่อถึงเวลา แต่เรารอแบบนั้นก็คือไม่รู้อีกกี่ กี่ล้านชาติ มันต้องดับ
ค่ะ
เห็นไหมพระพุทธเจ้าตรัสไว้ทั้งนั้นอาตมาไม่ได้มาพูดเองมีมีอยู่ในพระสูตรที่นั้นที่ว่า
ค่ะ
ที่ว่าธาตุธรรมชาติที่จำไม่ได้ว่าใครถามนั้น พระเจ้าบอกมันมีความสามารถที่จะจางคลายมีอยู่ตอนหนึ่ง มันจะจางคลายก็คือสลายตัว ที่จะดับเอง
แต่มันจะเนิ่นช้ามาก
แต่มันจะเนิ่นช้ามาก เนิ่นช้ามาก สำหรับผู้ยินดีในธรรมเนิ่นช้า เขาก็ไปรอ แบบนั้น อิทธิฤทธิ์ความว่าง ที่ มีอยู่ทำให้เขาไม่เข้าใจคิดว่าเนิ่นช้าก็ไม่นาน แต่เนิ่นช้ามันเนิ่นช้าจริงๆสักวันหนึ่งรู้ว่าเนิ่นช้าจริงๆถึงจะหันมาหาธรรมะอันไม่เนิ่นช้า ธรรมะของพระองค์พระองค์จึงบอกว่า ต้องเป็นผู้ยินดีในธรรมอันไม่เนิ่นช้า ถ้าคนเนิ่นช้าก็รอ ฉัน ทำอย่างนี้ก่อนฉันมีอันนี้ก่อนฉันปฏิบัติแบบนี้ก่อนฉันได้อันนี้ก่อนแล้วค่อยไปว่ากันอะไรแบบนั้น ก็ปฏิบัติธรรมด้วยความอยาก อยากได้อยากเป็น บางคนก็ยังอยากเกิดอยู่ก็ขอแค่ทำบุญ สวดมนต์เพื่อจิตสงบ ถึงจะชีวิตลำบากยังไง หลายคนก็ยังอยากเกิดอยู่
นั่นคือเขาไม่รู้ความจริง
อิทธิฤทธิ์ความว่างมันสร้างอวิชชามาบังตา มันสร้างความอยาก แล้วมันก็สร้างตัวกูผู้อยาก ภพนี่แปลว่าภาวะความมีความเป็น พระพุทธเจ้าตรัสไว้มันเกิดมาจาก เจตนาจงใจดำริ คุณคิด คุณคิดถึงคำนึงถึงเนี่ย ไม่ใช่แบบคุณคิดแบบ ที่เราคิดกันอยู่นะคุณคิดอีกแบบหนึ่งคุณคิดก็มีหลายอย่างนะ นี่คือคล้ายๆคำนึงถึงคำนึงถึง โหยหาอะไรอาวรณ์ถึง ทำนองแบบนั้น จงใจ ในสิ่งที่เป็นนันทิสิ่งที่เพลิดเพลินสิ่งที่เคยทำให้ตัวเองเพลิดเพลิน ทละนันทิออกเสียได้ ก็จะหลุดพ้น แต่จะละอย่างไร เพราะมีเจตนามีการคำนึงคำนวณมีการคุ้นคิดถึงตลอดเวลา เพราะมีตัวกูมันถึงมีความคุ้นคิด และทำไมถึงมีตัวกูก็เพราะยังให้สาระ อยู่เท่านั้นเอง ให้สาระในสิ่งใดๆสิ่งนั้นก็มีตัวตนขึ้นมาและก็มีตัวกูของกูผู้เป็นเจ้าของเจ้าของความคิดเนี่ยแม้ทั้งจะเป็นความคิดของเราเนี่ยนั่นก็ถือว่ามีเจ้าของเกิดขึ้น ไม่ว่าคิดถูกคิดผิด มีรถมีบ้านเนี่ยหมายถึงว่ารถมีอยู่จริงคิดว่ารถมีอยู่จริงบ้านมีอยู่จริงศาสนามีอยู่จริงประเทศชาติมีอยู่จริงผู้ชายมีอยู่จริงผู้หญิงมีอยู่จริงครอบครัวมีอยู่จริงลูกเต้าเหล่าหลานมีอยู่จริง มันจริงหมดเนี่ย เนี่ยมันเกิดสภาพสภาพใดๆขึ้นมาก็ตามก็เรียกว่าสังขารเกิด ภพมีภาวะความมีสิ่งนั้นเกิดขึ้น เดี๋ยวภพเกิดแล้ว มีภพก็มีชาติ ก็มีตัวกูอย่างน้อยก็มีตัวกูผู้มองเห็นว่าสิ่งนั้นมีอยู่ และสิ่งนั้นก็มีสภาพความเป็น เป็นของที่เราเห็น เนี่ยความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของในในลักษณะที่ละเอียดอ่อนคือเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งหรือเป็นของอย่างหนึ่ง ที่ ทำให้เราเห็น เราเป็นเจ้าของในในยะแบบนี้ เป็นเจ้าของในความรู้สึก ว่ามีสิ่งนั้นถึงสิ่งนั้นจะไม่ใช่ของเราแต่เป็นเจ้าของในความรู้สึกว่าสิ่งสิ่งนั้นเป็นของที่เรา เราคิดว่ามี มันมาจากให้สาระทั้งนั้น สาวไปแต่คนจะไม่รู้ คนจะไม่รู้จริงๆไม่รู้ว่าตนเองให้สาระ อยากได้ก็ไม่รู้ว่าตนเองให้สาระ เสียดายก็ไม่รู้ว่าตนเองให้สาระ ชอบชัง ติดใจติดอกติดใจเพลินไป ก็ไม่รู้ว่ามาจากตนเองให้สาระ ให้สาระกับเจตนาความจริงมันก็ตัวเดียวกันแหละ แต่ถ้าพูดเจตนามันยังไม่แจ่มแจ้ง เข้าไปในหัวจิตหัวใจแบบ สอนว่า เพราะให้สาระ จงใจหรืออะไรแบบนั้นมันยังเป็นนามธรรมที่มองเห็นการปฏิบัติไม่ได้
แต่แม้แต่คำว่าให้สาระ ถ้าคนไม่เข้าใจความหมาย มันก็ยังเหมือนมันไม่มีอะไรอยู่ดีค่ะ
ใช่ ปัญญาไม่พอถ้าเขายังไม่ถึงเวลา อย่างกรณีแบบนี้เราไม่รู้ทำไงได้ มันทำไม่ได้จริงๆคือ อาตมาก็เข้าใจว่าไงๆก็ คนจะเข้าใจคำว่าให้สาระมันก็มีน้อย เลิกให้สาระคนจะเข้าใจก็มีน้อยเป็นธรรมชาติ เขาไม่รู้ว่า เขาเบื่อหน่ายจางคายเพราะเขาเลิกให้สาระความจริงเขาเบื่อชีวิตเขาเนี่ยมันต้องมีการเบื่อแล้วก็อยากแล้วก็เบื่อแล้วก็อยากอยู่ ตอนที่เขาเบื่อนั่นคือเขาเลิกให้สาระสิ่งนั้น โดยที่เป็นการเลิกให้สาระอยู่ภายใน โดยเขาไม่รู้ เขาจะเห็นแต่ผล เพราะเป็นความว่าง วิชาแม้กระทั่งวิชาสารวะมันก็ยังเป็นความว่าง แต่พวกนี้มันก็เป็นวิชาอนาสวะอยู่ที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติที่เพื่อให้เกิดจางคลายอยู่ แบบธรรมชาติที่พระพุทธเจ้าตรัสมันจะมีความ จางคลายอยู่ในตัวของมันเอง ถึงยังไงมันก็ต้องมีความจางคลาย เราจึงชอบอะไรได้ไม่นาน มันก็ต้องมีความจางคลายมันต้องเลิกให้สาระไปเอง กำลังการให้สาระมันก็ไม่มีไม่มากมีไม่นานแต่พอจางคลายเรื่องนี้ก็ไปให้สาระเรื่องอื่นเท่านั้นเอง มันมีการสืบต่อ เป็นสันตติ มีตัวกูเป็นสันตติมีการให้สาระเป็นสันตติ มีการยินดียินร้ายเป็นสันตติ เลิกยินดี เลิกยินร้ายในเรื่องนี้มันก็เลยไปยินดียินร้ายในเรื่องอื่น เลิกให้สาระในเรื่องนี้ก็ไปให้สาระในเรื่องอื่น สักวันหนึ่งเห็นนิพพานเป็นสาระนั่นแหละ ถึงจะเริ่มไหลเข้ามา แต่เห็นนิพพานเป็นสาระก็รู้จักนิพพานอย่างผู้มีปัญญาอย่างถูกตรงถึงจะทำไม่ได้เห็นไม่ได้แต่ก็รู้ว่า ความสิ้นไปของธรรมชาติความสิ้นไปของการเกิดความสิ้นไปของการ ปรุง เป็นสิ่งที่ดีพอมองออกพอมองเห็น การเลิกให้สาระแล้วทำงานเนี่ยมันมีอยู่มันสามารถทำได้อยู่ แต่คนไม่รู้เขาคิดว่าพอเลิกให้สาระแล้วจะไม่ทำอะไร เลยไม่ลองไม่กล้าลองไม่กล้าทำ กลัว มันจะทำได้แค่ไม่กี่อย่าง
ค่ะ
มันก็ทำสิ่งที่จำเป็นแต่
ค่ะ
แต่ใช่มันต้องหยุดไปเยอะแหละ แต่ก็ไม่ใช่ว่าหยุดทำงานไปเลย มันก็ทำงานด้านอื่น
ใช่
ทำงานที่มีความสำคัญกว่า เขาไม่รู้เนี่ยเขาเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นสาระของเขา เขาคิดว่าการทำงาน ที่มีสาระคือต้องมาทำแบบเขา อย่างเราจะเห็นทุกสิ่งอื่นที่เป็นสาระมากกว่าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเห็นทุกสิ่งมันไร้สาระหมดนั่นเนี่ยเราถึงจะหลุดพ้น
ค่ะ
เห็นการปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องมีสาระสักวันหนึ่งปฏิบัติไปแล้วก็รู้ว่าการปฏิบัติธรรมแบบนี้ก็ไม่มีสาระขึ้นมา อย่างนั้นมันจางคลายตลอดเวลา เรามากระตุ้นให้มันจางคลายขึ้นโดยใช้ธรรมะ ที่ถูกตรง
ค่ะ
แล้วเราก็ทิ้งไปเองให้มันทิ้งไปเองโดยธรรมชาติ ไม่ต้องไปห่วง การให้สาระของแต่ละคนมันก็เลยแตกต่างกันไป คนมันก็เลยมีลำดับชั้น ทุกข์มากงมงายมากให้สาระมาก ยึดมั่นถือมั่นมากก็ให้สาระมาก ยึดมั่นถือมั่นน้อยนี่ก็แสดงว่าเริ่มจางคลายแล้ว ด้วยวิธีใดๆเราก็จะไม่รู้ตัวเจ้าของเองก็จะไม่รู้ แต่ก็ค่อยแหละ และพวกนี้พอมาฟังธรรมะที่ถูกตรงเขาถึงจะเข้าใจ มันก็ตรงกับที่โยมถามเมื่อกี้นี้ว่าบางคนก็ไม่สามารถจะเลิกให้สาระได้ เขาไม่รู้แม้กระทั่งว่าเขาทุกข์เพราะให้สาระนะ
ค่ะ
ไม่รู้หรอกคน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า
อืม
เราถึงบอกไปก็ไม่เชื่อค่ะ
ไม่เชื่อเพราะไม่รู้จัก
ค่ะ
มันเหมือนไม่เห็น เหมือนเราบอกของลมๆแรงๆเราเห็นจริงๆแต่เขาไม่เคยเห็นเขาก็ไม่เชื่อ
ค่ะ
พระเจ้าบอกต่อให้เอาประทีปสิบดวงไปวางตรงหน้าเขาก็ไม่เห็น เพราะเขาไม่มีตา เป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้าที่พูดถึงคนที่มีอวิชชา หนาแน่น เปรียบเหมือนคนตาบอด
ค่ะ
ไม่เห็นดวงประทีป ไม่เห็นไฟไม่เห็นแสงสว่าง ไม่เห็นทาง ไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เราไม่รู้นะโยมว่าเราเกิดมาในวัฏสงสารมากน้อยแค่ไหนฉะนั้น การที่เราจะไปคิดว่าเราหนุ่มเราสาวเราแก่เราอายุมากเราอายุน้อยกว่าคนนู้นคนนี้ทุกอย่างนี่เป็นการผิดที่ผิด ผิดหมด
ค่ะ
เชื่อถือไม่ได้เลยเราจะไม่รู้จริงๆว่าใครอายุมากกว่าใคร ฉะนั้นเรื่องอายุไม่จำเป็นคำนึงถึงกัน
ค่ะ
ดูที่การกระทำ แล้วก็ จงมองผู้อื่นที่เขาไม่เข้าใจว่าเขายังเป็นเด็กในวัฏสงสาร ฉะนั้นเราจะไปถือสาอะไรกับเด็ก
ค่ะ
ถ้าคนคนนั้นเป็นผู้ใหญ่ก็จะไม่ถือสาแล้ว
ค่ะ
ไม่ทำก็มันเด็กเด็กในวัฏสงสาร สร้างความเข้าใจที่ถูกตรงในเรื่องนี้ให้ให้เกิดขึ้นให้ได้ และโยมจะได้ไม่ถือสาอะไรกับการกระทำของใคร
ค่ะ
เราไม่สามารถ ดูจากรูปลักษณ์ภายนอกได้ว่าใครเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ ดูได้จากการกระทำเท่านั้น บางคนแก่ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบก็ยังเป็นเด็กในวัฏสงสารเขาก็ต้องแสดงอาการแบบเด็กๆ
ค่ะ
บางคนเด็กตัวกระเปียกแต่ เป็นผู้ใหญ่ในวัฏสงสาร เขาก็แสดงความเป็นผู้ใหญ่ เราสามารถพบเห็นได้ ถ้ามีปัญญาบ้างเล็กน้อยพอดูออก
ค่ะ
ทุกๆสิ่งที่เขาตัดสินใจที่เขาทำ ก็มาจาก อายุในวัฏสงสารของเขาทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
สั่งสมมาแค่ไหน เก็บหอมรอมริบ วิชาความรู้มาแค่ไหน หยุดสักทีพอสักที จบการเล่นสักทีเป็นผู้ใหญ่สักทีเลิกเล่นเสียที แบบที่พระเจ้าไว้จบการเล่นให้ถูกวิธี เนี่ยผมมองออกเลยไหม
ค่ะ
สิ่งที่พระเจ้าตรัสบางทีต้องมาอธิบายขยายความเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
มันจะได้เข้าใจ และพอไปฟังใหม่มันจะฟังแบบเข้าใจ
ค่ะ